ลองดูลองดูแบบมัน <laughs> ทุกคนมันใช่เหรอมึงมันใช่เหรอมันใช่เหรออ๋อ ทุกคนคะทุกคนค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมค่ะดูนี่นะคะ999เพชรเนี่ยเบิ้มเคยสุ่มได้ด้วยนะรู้ป่ะแล้วเราก็ไม่ได้นานมากแล้วอะ ได้แต่99เพชรเนี่ยเสียใจมากเลยอะเสียใจมากเลยอะอยากได้999เพชรเพชรเพชร ถ้าเบิ้มสุ่มวงล้อนี้นะจนกว่าจะได้ชุดนี้นะถ้าเบิ้มตก999เพชรเบิ้มจะเปิดหน้าม้าแล้วก็ทาหน้าขาวหมดทั้งหน้าเลย หลายคนสงสัยว่าเอ้ยหน้าม้าทำไมหน้าม้าตรงดีจังเลยหน้าม้าอยู่ทรงจังเลยหน้าม้า เลิศมากเลย hairpiece ค่ะ หน้าม้าปลอมเนี่ยหน้าม้าปลอมเห็นไหมหน้าม้าปลอมคือหน้าม้าปลอม แต่ว่าเบิ้มให้แค่ 3,000 เพชรเท่านั้น 3,000 เพชรชุดออกแน่นอน พร้อม1 2 1 2 3 1 2 1 2 1ลีลาที่หมายเลย ลีลาใส่คนที่มันแบบสุ่มสักทีสิอ้อยพูดเยอะจังเลย ถ้าคุณเข้ามาช่องนี้แล้วคุณหวังจะดูเทคนิคโหดโหดเลือดสาดหรือว่าเทคนิคแบบไต่กรองไต่เกรดคุณมาผิดช่องนะคะทุกคน ช่องเราเนี่ยค่ะช่องน้องเบิ้ม Hamster Live นะคะเน้นหาไม่เน้นโหดเน้นบวกไม่เน้นแบกแดงแน่นอนแดงไปแถบๆอะฮะนะอ๋อ ไป หนึ่งครั้งดูเซ ใบแรกก็คุ้มแล้ว ฟังให้ดีนะ50เพชรกับ20เพชรแม่งมีค่าเท่ากัน อย่าไปหลงเชื่ออย่าไปหลวมตัวฟังเบิ้มนี่ พิเศษ1ครั้ง50เพชรมันไม่ได้พิเศษอะไรหรอกทุกคนอย่าไปเชื่อ ไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวเบิ้มพิสูจน์ให้ดูนะ เดี๋ยวดู20เพชรก่อน20เพชรตกนาฬิกาดู50เพชรนะดูนะ ไงมึง เจอเบิ้มหรือยัง อีกรอบนึงก็ได้20เพชรดู20เพชรนะนาฬิกาที่เดิมเลยมึง ดู50เพชรความพิเศษของมันนะเป็นไง skin ปืน skin ปืนก็ปืนที่มีแล้วแหละมันไม่ได้ต่างกันกับไอ้นาฬิกาหรืออันนี้เลย แค่อีกทีนึงก็นะอ่ะอีกทีนึง ไงมึงเชื่อกูยัง ก่อนที่จะมีฉายาน้องเบิ้มนะฉายาคือเจ๊เกลือ
เจ๊เกลือ
เจ๊เกลือ เจ๊เกลือของวงการ Free Fire ไม่เชื่อไปพิมพ์ใน YouTube ดูเลยพิมพ์ว่าเจ๊เกลือถ้าไม่เจอช่องเบิ้มให้ตบหน้าไอ้จอร์ดเลยไม่เชื่อ จริง โอเคโอเคเพราะฉะนั้นนะทุกคนไม่ต้องไปกด50ให้เปลืองเพชรเขาจ๋า มึงกดเนี่ย10 ครั้ง180เพชรคุ้มสุดแล้ว ลองดูลองดูแบบมัน คุ้มมากคุ้มมากตัวนี้โอ้ยสีฟ้ามาเต็มเลยมึง ไป ไปต่อฮะไอ้ทุกคนดูสิรอบนี้เกลือมาก มันออกจริงๆด้วยมึง Oh my god Oh my god ถ้าเบิ้มตก999เพชรเบิ้มจะเปิดหน้าม้าแล้วก็ทาบหน้าขาวหมดทั้งหน้าเลย เหมือนโดนแกล้งเลยเหมือนโดนเทพเจ้า Free Fire แกล้งเลยอะน่ะ ได้สองอันเลยเหรอได้สองอันเลยเหรอได้999เพชรสองอันเลยเหรอ ทุกคนมันใช่เหรอมึงมันใช่เหรอมันใช่เหรออ๋อ เอาไปเจ้าจอด
มันยอดมาก
เราได้กำไรจากการสุ่มตู้นี้นะหนู ถ้าสมมติว่ากดครั้งที่3แล้วแม่99เพชรอีกกูปิด stream หนีเลย ได้มาประมาณ 1,998 เพชรฟรี 1,998 เพชรฟรี เมื่อกี้เรามีเพชรเท่านี้นะคะลบ 297,000 เพชรเราได้กำไรมา700เพชรเราได้กำไรมา700เพชร999ส่งครั้งติดไม่เคยมีไม่เคยมีบอกให้ บอกแล้วว่าโนหนึ่งโนตึงอะเบิ้มอะ ได้ชุดมาอีก 3 ชุดมึงอีก คนดู งดีขายขี้ก็รวยไหม เข้าใจคำว่าดวงดีตุ่มอะไรแม่งก็ออก เฮ้ยวันนี้มันคือวันของเบิ้มหมาโหล ถามว่ากูได้มา3ชุดกูใส่ได้ทั้งละ3ชุดไหมก็ไม่หรอก มันน่าจะออก999เพชรสัก3รอบ <laughs> ได้ชุดมา3ชุดได้999มา2แล้วก็99เพชรอีก1แค่นี้ก็โคตรโคตรคุ้มแล้ว ไม่ต้องกลัวหรอกทาอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอกเห็นเบิ้มเป็นคนยังไงคิดว่าเบิ้มจะหนีเหรอ น้องเบิ้มนี่น้องเบิ้มกดเล่นไปอะขำๆได้ไหมล่ะปิดอนิเมะแล้วก็กดทีละ10ปังมากไม่ปังตบหน้าไอ้จอร์ดเลย ได้5ชุดนะมึง5ชุด โอ้โห คุ้มโคตรก้อยเลยดิกูกดได้ทั้งวันเลยแหละ มึงเห็นอะไรไหม คูณ5มันส่งให้คนดูได้ปะ คำเตือนใครที่สายตาไม่ดีกรุณาใส่แว่นตาดำไม่งั้นตาท่านอาจจะบอดได้เพราะมีดวงอาทิตย์ดวงที่2เพราะมีดวงอาทิตย์ดวงที่2ถ้าหน้าเขาตอนนี้อ่ะมันน่ารักแล้วนะ อยากให้หน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้ หน้าขาวจริงเลย พอยัง พอยัง
お前はもう死んでいる。何？
โอ๊ยเช็ดคิ้วหน่อยละกันคิ้วหายไปเลยดูดิ ไอ้คนที่บอกว่าเอาอีกเอาอีกนี่มึงไปทาเองไหม ทาเองเปล่า พอแล้วมั้ง ปากแดงโอ้โหนี่มึงยังแดงไม่พออีกแล้วแดงกว่านี้ก็ปอบแล้วนะมึง แดงกว่านี้ก็ไปแดกไก่แล้วปะพอใจแล้วเนาะพอใจแล้วเนาะ รวมทั้งหมดนะครับที่เราได้ในวันนี้นะคะจากวงล้อมหัศจรรย์เราได้999เพชรเนี่ย2ครั้ง2ครั้งนะคะหรือแล้วก็99เพชร 3-4 ครั้งนี่แหละเยอะมากนะคะวันนี้ก็รวมไปทั้งหมดเพชรก็ประมาณ 2,394 เพชรแล้วก็ได้ชุดมานะคะทุกคน5ชุดพี่เขาแนะนำให้กด10ครั้ง180เพชรอันนั้นจะคุ้มกว่านะคะอันนี้คือบอกต่อให้ทุกคนไปต่อยอดเอาเองนะคะทุกคน กิจกรรมเมื่อกี้คุ้มมากนะคะต้องลองไปเล่นดูนะคะพี่ข้าวได้เพชรมาฟรีด้วยเหลือตั้ง700เพชรเนี่ยเราได้กำไรมา700เพชรอู้